ว่า ยู จี Design เท่จริง เป็นตัวอึดทนป้องกันดีมากในการใช้งานครับ ถือว่าดีไซน์คือสวยงามมากเลยครับ นี่ สวัสดีครับ PrePlay นะครับ วันนี้ PrePlay จะมารีวิวเคสนะครับของ UAG รุ่น Monarch Pro นะครับ เป็นเคสที่รองรับ MagSafe หรือว่าการชาร์จไร้สายด้วยนะครับ ราคาตอนนี้ครับ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับผม สามารถสั่งซื้อได้จาก วี แกต ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท วี แกต ดอท คอม นะครับ วี แกต นะครับ ก็เป็นผู้แทนจำหน่ายนะครับ Accessory ครับผม อุปกรณ์โทรศัพท์มือถืออย่างเป็นทางการครับ ก็จะมีของยี่ห้อ วี เอส Design หรือว่ายี่ห้อต่างๆครับ อย่างมากมายครับ ในการวางจำหน่ายครับ วี แกต คุณภาพดีรับประกันแน่นอนครับ ในการใช้งานนะครับ นี่เลย เดี๋ยวพี่จะทำการแกะกล่องให้ดูนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ ผมชอบมากนะครับของยี่ห้อ UAG แล้วก็ยี่ห้อ วี เอส Design ครับ ก็ถือว่าคุณ คุณภาพของยี่ห้อนี้ถือว่าโอเคมากครับ เดี๋ยวพี่จะทำการแกะกล่องเลยนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับ นี่มันจะมี Open ตรงนี้นะครับ Monarch Pro เนี่ยผมชอบมากตั้งแต่ตระกูลไหนแล้ว แล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ วี แกต นะครับผม ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท คอม นะ เพราะว่าผมซื้อประจำครับ จริงๆก็มีวางจำหน่ายนะครับ ที่ Banana ไอ ที หรือว่า iStudio หรือว่าร้านตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ วี แกต นะครับ ก็เยอะครับ บอกตรงว่าร้านตัวแทนจำหน่ายเยอะมากเลยครับผมในการใช้งาน นี่ครับ ในกล่องก็จะมีตัวเคสนะครับ ดู โห วัสดุงานคือดีมากเลยครับผมในการใช้งานนะครับ นี่ ก็เป็นการ collab ผมกับ เค แลบ นะครับผม นี่ โห ดูครับ ดูหนังตรงนี้แบบสัมผัสคือแบบ แบบเป็นผ้าที่มันแบบมันสวยงามมากครับ น้ำหนักมันไม่ได้หนักมากนะครับผมในการใช้งานถือว่าตอบโจทย์มากเลยครับ อันนี้คือตัว MagSafe นะครับผม ดีไซน์สวยมาก ก็จะมีโลโก้นะครับผมของ UAG ครับผมนี่เลย สวยงามมาก แล้วก็ตัวกิบนะครับ เวลาจับก็จะเป็นตะข่ายนะครับ เหมือนรังผึ้งนะครับ นี่ครับ ตะข่ายเหมือนรังผึ้ง สวยจริงครับ บอกเลย แล้วก็จะมีดีไซน์ที่เป็นแบบเท่มาก บอกเลยว่า UAG Design เท่จริง เป็นตัวอึดทนป้องกันดีมากในการใช้งานครับ นี่ อันนี้ปุ่มลดเสียง ปุ่มเพิ่มเสียง อันนี้ปิดเสียง แล้วก็เปิดเสียงนะครับ แล้วก็มีปุ่ม power นะครับ ตัวนูนของเลนส์กล้องครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูว่ามันจะนูนออกมาไหมตัวกล้องนะครับ นี่ ป้องกันคือการกระแทกที่ดีมากเลยครับ ยี่สิบห้า ฟุตนะครับ เจ็ดจุดหก เมตร โห คือมันดีไซน์ดีมากครับผม เห็นไหม นี่ครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ครับ ของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ จาก วี แกต นะครับ นี่ นี่ครับ ผมก็ทำการใส่ให้ดูนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ นี่ครับ ก็จะมีตัว MagSafe นะครับ ตรงนี้ ผมจะทำการใส่นะครับ วิธีการใส่ง่ายครับ ใส่เคสทุกรุ่นครับ เราดันตรงกล้องก่อนครับ แล้วก็เข้ามาตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับ ง่ายมากครับ ในการใส่ จับแล้วมันสบายมือมากเลยครับ โห สวยงามมากเลยครับ บอกเลยว่าสวยจริงครับ สวยจริงครับ บอกเลยว่าอันนี้ขอชื่นชมในการออกแบบเลยครับ เนื้องานคือดีมากเลยครับของ ยู เอ จี ครับ แล้วก็ผมชอบอีกก็คือของ วี เอส Design ครับ ของแบรนด์จากเกาหลีตัวนี้คือเก็บนามบัตรได้ สี่ ใบนะครับ อย่าลืมแล้วก็มีขาตั้งด้วยครับ รุ่นเดอร์มาแกนนะครับ ผมก็คือโอเคมากครับผมในการใช้งานตัวไฮบริดและตัวโปรเนี่ยตอบโจทย์ผมมากนี่ ตัวนี้ก็ดีครับผมใช้งานประจำ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานดีครับ เก็บนามบัตรได้นะครับ สี่ ไปด้วยกัน แล้วก็เคสใส่ครับ ก็จะมีตัว MagSafe ด้วยนะครับ ในการใช้งาน เป็นเคสที่คุณภาพที่ผมชอบจริงครับผมในการใช้งานกับตัวเคสพวกนี้ครับ ของ วี เอส Design นี่เคสดีนะครับผม คุณภาพดีในการใช้งานนะครับ นี่ นี่เลยครับ มาดูครับของเราตัวนี้ก็ ยู เอ จี คุณภาพก็คุ้มค่าคุ้มราคาครับ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับ อันนี้คือปุ่ม power นะครับ นี่กดง่ายครับ ปุ่ม power กดง่าย เห็นไหม กดง่ายครับ กดง่าย นี่ก็กดง่ายครับ ลดเสียงเพิ่มเสียงครับผม ออกก่อน นี่ผมปลดล็อกกันนะครับ นี่ลดเสียง เพิ่มเสียง โห ตรงนี้คือมันออกแบบดีมากเลยครับ เดี๋ยวผม นี่ครับดู ดูครับว่าตรงนี้ครับมันจะป้องกันนะครับ อันนี้ผมติดฟิล์มเต็มจอนะครับ ผมไม่กินขอบนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับว่าไม่กินขอบนะ เห็นไหม นี่ครับ ไม่กินนะครับผม ไม่กินขอบอะไรทั้งสิ้นนะครับผม ในการใช้งานนะครับ ดีมากเลยครับผม รู้สึกประทับใจมากเลย เหมือนกันครับ ตัว วี เอส Design ก็ไม่กินขอบครับ ผมใส่ทุกตัวแล้วครับ ไม่กินขอบเหมือนกัน ราคาก็ย่อมเยานะครับผม ไม่เกิน สองพัน ทุกรุ่นครับ ราคาดีมาก ผมชอบตรงนี้ครับ นี่ครับ เท่มากเลยครับผม อันนี้สีม่วง เห็นว่ามัน มันไม่นูนนะครับ เลนไม่นูนนะครับ ตัวนี้ถือว่าดีไซน์คือสวยงามมากเลยครับ นี่ ไม่นูนนะครับผม ไม่นูน ถือว่าตอบโจทย์มากครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็ นี่ครับ จับง่ายครับผม โหเป็นเคสที่แบบ สวยงามมากเลยอ่ะ บอกเลยว่าเป็นเคสที่ สวยจริงครับ อันนี้คือการชาร์จไร้สายนะครับผมของตัว UAG Monarch Pro นะครับ ก็เอาไปวางไว้กับ MagSafe เฉยๆครับ วางปุ๊บมันจะดูดเลยครับ นี่ครับมันจะขึ้นเรียบร้อยครับ คือการชาร์จไร้สาย แม่เหล็กถือว่าในการใช้งานถือว่าในการดูดดูดดีนะครับผม นี่เลย ดึงออกครับ นี่ก็ดูดครับ เราไปวางมันก็ดูดเลยครับแม่เหล็กปุ๊บนี่ครับ มันก็แน่นหนาดีนะครับผมในการใช้แม่เหล็กตัวนี้กับ MagSafe ของ UAG ถือว่าโอเคมากเลยครับ ถือแบบที่คือแบบนี้ครับ มันแน่นหนามือดีมากครับผม ก็เป็นคุณภาพที่คุ้มค่าคุ้มราคามากครับผม สามารถไปสั่งซื้อได้นะครับ อีกครั้งหนึ่งก็ที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท วี แกท ดอท คอม นะครับ หรือว่าตัวแทนจำหน่ายนะครับ ที่มีโลโก้นะครับของ วี แกท คือคุณภาพดี มีการรับประกันนะครับ และก็ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หน่อยครับ เพราะว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับผมอย่างเป็นทางการแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ PrePlay ขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ